สวัสดีค่ะพบกับเกรซเช่นเคยในช่องชี้ทางรวยด้วยอสังหาจังหวัดน่าน <laughs> จริงๆวันนี้ขอชี้ทางรวยด้วยอสังหาในรูปแบบของการทำเกษตรนะคะเนี่ยเหมือนที่บอกค่ะว่าถ้าคุณมีที่ดินอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะระหว่างที่คุณยังไม่ได้ขาย คุณก็สามารถที่จะปลูกพืชผลการเกษตรแบบนี้ไว้กินได้
คือ กฎหมายใหม่เนาะที่ออกมานะครับว่า พื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่ได้ ทำเป็นพื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็จะต้องเสียภาษีที่ดินก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้ามาคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือมันก็จะทำประโยชน์ให้เราจริงๆ อย่างเช่นตรงนี้ครับ มันที่ดินเราไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไร พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็มาปลูกพืชปลูกอะไรเงี้ยให้เราให้กินเอง การที่จะต้อง เข้ากฎเสียภาษีที่ดินตรงนี้เนี่ยเราก็จะ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมายนะครับ
เพราะว่าเราได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่จริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกฝากไว้นะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่ดินดั้งเดิมอยู่แล้ว พื้นที่ดินของคุณเหมือนทองคำเพราะว่าดินของคุณเป็นดินปลอดสารพิษ เพราะฉะนั้นคุณปลูกอะไรคุณก็สามารถกินได้อย่างสบายใจว่าคุณไม่มีสารเคมี ซึ่งณสมัยนี้เราจะหาผักผลไม้ที่ปลอดสารจริงๆอ่ะ ได้ไหมเหรอเจสก็ไม่แน่ใจถึงเขาจะติดป้ายว่าปลอดสารแล้วก็ไม่รู้ว่าปลอดสารจริงๆไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีที่ดินแบบนี้อยู่นะคะ รักษาไว้แล้วก็ ปลูกค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่ เราได้เก็บ นี่ ถั่วลิสง ถั่วลิสงค่ะ คุณแม่ขุดให้เราปลูกเองปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมี ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้พ่นยา ไม่ได้ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เม็ดถั่วค่ะ มันแน่น มันแน่นมาก เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ
มันจะออกง่าย
มันคือมันแน่นแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกเต็มฝัก
ไม่ต้องเอาทุเรียน
เรียกฝักได้ไหมอ่ะทุกคน เนี่ย
ได้
มันเต็มฝักอย่างนี้ มันถึงแบบกดเข้าไปแล้วมันไม่มีพื้นที่ว่างให้เราแบบปล็อกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกดเข้าไปมันจะเต็มไปด้วย โอ้ยคันมือ เต็มไปด้วยเม็ดแบบนี้สิ แล้วที่สำคัญนะกินสดอร่อยมากไม่เป็นไรเนาะ คือก็เอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายบ้าง อร่อย เดี๋ยวกินให้ได้ยินเสียงนะอร่อยจริงๆเนี่ย <laughs> ใครได้ยิน <laughs> เราก็มีความสุข ฝั่งนู้นเขาก็แกะ ฝั่งนู้นเขาก็ขุด ฝั่งนี้เรา ก็กินไง อร่อย เราจะเริ่มเก็บกันแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า แต่ละต้นที่มามันก็มีต้นมันไง ต้นละแม่ต้นนี้เอาไปให้ปลากินได้ไหมอ่ะ
ได้
น่าจะนะต้องดูว่ามันมีหรือเปล่าเออเดี๋ยว
เนาะ เดี๋ยวไปลองดูไหม ปลาที่เนี่ยกินทุกอย่างค่ะ กินพืชทุกชนิด
ก็มันหิวใช่ไหม
กินใบกล้วย กินต้นกล้วย กินหมดเลย เพราะว่ามันหิวใช่ <laughs> คุณแม่พูดถูก <laughs> หมาที่นี่ก็กินทุกอย่าง เพราะว่ามันหิว <laughs> สนุกสนาน เนี่ยค่ะ เก็บ โอ้ยถ้ามันกินสดได้มันก็อร่อยนะ ไม่เห็นต้องต้มเลยแม่ มันหวานกว่าต้มอีกนะ
มันก็อร่อยไปอีกอย่าง
งั้นถ้าเรา มันจะอืดท้องไหมคะ อ๋อ มันจะอืดท้องใช่ไหมทุกคน โอ๊ยโอ๊ย พึ่ง มันจะอืดท้องแม่บอก แต่กินสดมันอร่อยอ่ะ มันหอม มันกรอบ มันหวานเหมือนกับ กินอยากกินได้แต่กินอยากกินเยอะ อ่ะ หมด อ๋อ เยอะจังเลยนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหม ถั่วมาแบบเมื่อกี้บีบอะมันแน่นมาก คือ โอ้โห
เป็นถั่วลายเสือนะเนี่ย
เนื้อแน่นมากถั่วลายเสือ
ถั่วลายถั่วลาย
ถั่วลายเหรอแม่ เขาเรียกถั่วลายเสือหรือถั่วลายทุกคนคะดูสิ
เอามาจาก ลาวเนี่ยไปตอนนั้นไป
คุณแม่ไปลาวมาได้พันมา มาไม่ชิม เดี๋ยวหนูก่อน เดี๋ยวหนูก่อน อ่ะ มาไม่ชิม
อร่อยมากอ๋อมันจะหวานเนาะ
มันมามี่มันหวาน
มันหวาน
ปาคุณภู คุณภู คุณภูมันเป็น Amazing มาก เพิ่งเคยปลูกครั้งแรก คุณภูลองชิมของสด ได้ยินเสียงไหมทุกคนเดี๋ยวนะ กรอบกรอบไหมคุณภู กรอบและหวานเห็นไหมอ่ะทุกคนคะ เมื่อกี้ ตอนนี้นะคะ ดงเนี้ย อ่ะที่แม่ให้เห็น
ดูนี่ลูก
อะไรคะ
อันนี้ต้นมันอยู่นี่นะอันนี้
ต้นอยู่นี่
มาถึงนี่มันก็มา
มาถึงนี่
นี่ดูสิเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ ดงมันนะ ทุกคนดูอาณาบริเวณของมือเกรซนะ ตรงนี้ ยาวไปถึงตรงนู้น ล้อมมานี่ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเก็บผลผลิตถั่วลิสง นี่คุณแม่
เอาจอบไหม
จอบไหมป๊าปี้มีจอบไหมคะ คือเราไม่ได้เตรียมมา
เอาไม่ ก่อน
ใช่ใช่ใช่เอางี้เมื่อกี้เรามาเก็บฟักทอง
นี่มัน เลยอ่ะ
เราก็เลยแบบว่าต่อด้วยการเก็บถั่วลิสง ปกติต้องมีจอบใช่ไหมหมามิ
ใช่น่าจะเป็นจอบ
จะเข้าหน้าหนูไว้ถอยถอยถอยค่ะทุกคน อยู่ในระยะปลอดภัยนะคะ ทุกคน อ่ะเราซูมเข้าไปเอาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแบบว่าง้างออกมาทีก็จะโดนหัวลูกสาวอย่างนี้ โอ้โห คุณภูบังอีกอะคุณภู
ลูกปูขุดเก็บเอา
นี่
นี่แหละ
คือต้นเล็ก
ก็หมดแล้วนี่ อันนี้หมดแล้ว
นี่เมื่อกี้ ขุดมาอันนี้ตรงนี้ค่ะ
นี่มันมีไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย เทียนของมันเนี่ย
ได้มาหนึ่งต้น
หมดแล้ว
ขออีกสักต้นแบบเครือใหญ่ๆโชว์ๆหน่อยได้ไหมคะ นี่อันนี้ได้ผลผลิต
อันนี้ยังน้อยน้อยไปหน่อยเนาะ
ใช่คือทุกคนต้องเข้าใจนะคะ
แต่อันนั้นใหญ่
วิธีการปลูกที่เราไม่ได้ใส่สารเคมี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วเราปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติเหมือนฟักทองที่เราเก็บเมื่อสักครู่อะค่ะ
อืม
ก็ต้องแบ่งให้ปลวก แบ่งให้กระรอก แบ่งให้มด แบ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างกิน คือผลผลิตตอนนั้นที่มานับประมาณสัก 40 เกือบ 50 ลูก แต่พอเก็บจริงๆเหลือประมาณสัก 30 อีก 20 ก็ให้ธรรมชาติไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะหวังว่าเขาจะต้องโตแบบได้ผลผลิตเยอะๆ ใส่ปุ๋ยเร่งอะไรเงี้ย ไม่มี อันนี้คือปลูกตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แกะปุ๊บทานได้เลย เดี๋ยวไปดูคนปลูกแกะ ปลูกกัน อะไร ขุดกันต่อ กิจกรรมสองแม่ลูกนะคะ <laughs> ช่วยกันขุดถั่วลิสง น่ารัก โอ้ วันนี้แบบสนุกสนานมาก พระอาทิตย์อยู่ไหนก่อน พระอาทิตย์อยู่นู่นแล้ว ยังฝ่าหมอกลงมาไม่ได้นะคะ เนี่ยฝั่งนี้ยังดูมีหมอกอยู่เลยเห็นไหม ข้างบนนู้นก็ยังดูมีหมอกอยู่เลย อากาศดี
บ้านมันก็มีหมด
นี่ แม่จะเริ่มขุดฝั่งนี้ ต้องระวังระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราจกไปรุนแรงอาจจะไปเจอเม็ดมันได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตนะคะ ก็จะค่อยๆเลาะเลาะเลาะไปหาต้นมันก่อน ตอนนี้เหมือนกับว่าก็กำลังดูว่า
ต้นมันไปแถวไหน
ต้นมันอยู่ตรงไหนใช่ เพราะว่ากิ่งก้านใบทาเธอคือเยอะมากแขก
เออเขาต้องตัด
เนี่ยเห็นไหม ต้นต้องอยู่ตรงนู้น
ใบมันก่อนหรือเปล่า
อ๋อเหรอมามิใช่ไหมอ่ะแล้วให้เหลือแต่ตอมันใช่ไหมแล้วเวลาขุดมันก็จะง่าย
ไม่แน่ใจนะ
ไปไหนต่อแล้วนะ
แม่ก็แก่ป่านนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ
มามีก็ตามหาต้นมันอ่ะทุกคนลุ้นลุ้นลุ้นว่ามันจะอยู่ตรงไหนอ่ะสู้สู้สู้
นี่ นี่
ก็เหมือนที่บอกปกติเราเคยแต่ซื้อทานไง อันนี้เรามาปลูกเอง คือ ก็เก็บผลผลิตได้ขนาดนี้ถือว่าน่าพึงพอใจนะ ต้นทุน50 บาท ได้ทั้งสวนเลย มามีแล้วรอบนี้เราเก็บเม็ดมันไว้ปลูกเองได้ไหมมันจะขึ้นไหมคะ รอบนี้เราไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ เพราะฉะนั้นแปลงนี้0 บาท อ่ะและมือนี้0 บาทต้องเข้า เพราะเราจะปลูก
50 บาท
เอง50 บาท แต่รอบนี้ไม่มี50แล้ว เพราะรอบนี้จะ เอาเมล็ดที่เอาพันธุ์เขาเรียกเอาพันธุ์
ลูกเอามาจิ้มออก
มามีเริ่มเลย <laughs> สองคนแข่งกัน
เอาแข่งกัน
ทางนู้นก็ตามหาอยู่เอา <laughs> คือเกรซสบายที่สุดค่ะ ถือกล้องถ่ายอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ขอกินอีกเม็ดได้ไหมระหว่างรอสองคนนะโอ้นี่ไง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 ทุกคนเห็นไหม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 
แตกหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ต้องเอาไปต้มอยู่แล้ว นี่นะคะ หรือใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ <laughs> นี่คือวิธีเก็บแบบเรา <laughs> โอ้
โอ้โอ้
นั่นไง โอ้ยคันยุง
เออ
นั่นนั่นอีกโอแม่นั่นน่ะนั่นอีก มันยังต่อไปอีกนั่นน่ะ ต้นมันน่ะ
ไป
อุปกรณ์ก็ไม่ได้
ไปเลย
เขาเรียกอะไรไม่ได้พร้อมนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้วางแผนว่าจะมาเก็บนู่นนู่นนู่นคนนู้นเก็บได้ละ <laughs>
อ๋อนี่ขุดอยู่ตั้งนานครับ
<laughs> คุณภูนั่นมันไม่ใช่ถั่วลิสง มันคือหญ้า <laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เกษตรรุ่นใหม่ ขุดหญ้า <laughs> อันนี้ของคุณแม่ได้ละ โอเค คุณแม่ก็ลืมความปวดหลังไปเลยสรุปพรุ่งนี้ก็คือกายภาพ <laughs> พอพอพอทุกคนพอได้โปรดพอเถิด ระหว่างรอเนาะเราก็ชิมกันดีกว่า มันยังอร่อยขอชิมอีกหน่อยนะ